ศึก Gervonta Davis Jake Paul ส่อเค้าวุ่น De La Hoya ขีดเส้นห้าม Ryan Garcia เสียบแทน โดยล่าสุดนั้นสถานการณ์ของศึกมวยดังระหว่าง Gervonta แทงค์ เดวิสแชมป์โลก สาม รุ่นกับ Jake Paul ยูทูบเบอร์จอมโหวยังคงสั่นคลอนหนักหลังเกิดคดีความฉาวขึ้นกับฝั่งของเดวิดจนทำให้โปรโมเตอร์ต้องเร่งหาทางออกใหม่ โดยเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาค่าย เอ็ม วี พี ของ Jake Paul ได้ออกแถลงการณ์ผ่านโซเชียลมีเดียระบุว่ากำลังตรวจสอบข้อเท็จจริงอย่างละเอียด หลังมีรายงานว่าอดีตแฟนสาวของเดวิดยื่นฟ้องร้องต่อศาลในไมอามี่ด้วยข้อหาทำร้ายร่างกายและกักขังหน่วงเหนี่ยว เอ็ม วี พี ระบุชัดว่าเราประณามความรุนแรงทุกรูปแบบและจะตัดสินใจเกี่ยวกับทิศทางของไฟต์นี้หลังการตรวจสอบเสร็จสิ้น ซึ่งหมายความว่าศึกระหว่าง Jake Paul กับเดวิดที่มีกำหนดจัดในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนนี้ที่ไมอามี่อาจถูกเลื่อนหรือเปลี่ยนคู่ชกก็เป็นได้ แต่เรื่องยังไม่จบเท่านั้นหลังมีข่าวจากสำนักสปอร์ต อิลัสเตเตสว่าทีมของ Jake Paul กำลังเดินหน้าหาคู่ชกแทนเดวิดอย่างจริงจัง และถึงขั้นยื่นข้อเสนอให้ทาง Ryan Garcia มาขึ้นชกแทน ซึ่งล่าสุดนั้น Oscar De La Hoya โปรโมเตอร์ใหญ่แห่ง Golden Boy Promotions ก็ได้ออกมาปิดประตูชัดเจนผ่านคลิปในอินสตาแกรมส่วนตัวของเขา โดยเขากล่าวว่าหลายคนถามเรื่องกาเซียกับ Jake Paul แต่ผมขอบอกเลยว่าไฟต์นี้ไม่มีทางเกิดขึ้น Ryan Garcia อยู่ภายใต้สัญญากับ Golden Boy และชกให้ช่อง The Zone ส่วน Jake Paul อยู่กับ Netflix มันคนละแพลตฟอร์มกัน และนี่คือเรื่องของธุรกิจ De La Hoya ยังกล่าวเสริมว่า Ryan Garcia ไม่สามารถรับไฟต์นอกเหนือจากที่ระบุในสัญญาได้ และหากมีไฟต์ใหม่เกิดขึ้น จะต้องประกาศโดยตนเองเท่านั้น Ryan Garcia อาจจะบ่นว่าผมขวางไม่ให้เขาชกหรือหาเงิน แต่ความจริงคือทุกอย่างต้องทำตามสัญญา ไฟต์ต่อไปของเขาจะประกาศโดยผมเท่านั้น จากสถานการณ์ในตอนนี้ มีแนวโน้มสูงว่า Jake Paul อาจต้องหาคู่ชกรายใหม่ หากเดวิดไม่สามารถขึ้นเวทีได้ตามที่กำหนด ขณะที่ฝั่ง Ryan Garcia ก็ได้ถูกตัดชื่อออกอย่างเป็นทางการแล้วนั่นเอง เอาละครับ ใครกำลังมองหากางเกงกีฬา กางเกงฟุตบอลวอลลิก ใส่สบาย ทุกจังหวะการเล่น เนื้อผ้าไมโครโพลีเอสเตอร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นุ่มเบา สบาย ระบายอากาศดี แห้งไวไม่ต้องรีด พร้อมโลโก้ปักสุดเท่ มีหลายสีหลายสไตล์ให้คุณเลือก สนใจกางเกงกีฬาวอลลิก ราคาโดนๆ จิ้มแท็กสินค้าด้านล่างซ้ายมือได้เลยครับ